สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอปมี item สำหรับน้องหมาน้องแมวกันด้วยนะคะเพราะว่าน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำกันเลยค่ะ โฟมอาบน้ำแห้งตัวนี้เป็น AiPets Foam Wash Natural Day Shampoo นะคะซึ่งจะช่วยดับกลิ่นตัวน้องช่วยฟื้นฟูผิวและขนแล้วก็ยังช่วยลดอาการคันให้กับน้องอีกด้วยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะแถมประหยัดเวลาไปอีกแค่บีบโฟมออกมาแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วตัวน้องเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้มือหรือผ้าสะอาดลูบไล้ให้ทั่วตัวน้องเลยค่ะจนกว่าจะแห้งเลยนะ ซึ่งโฟมก็จะแห้งเร็วมากๆเลยค่ะแล้วเราก็ใช้หวีเนี่ยแปรงขนน้องได้ตามปกติเลยนะคะที่บ้านเนี่ยใช้โฟมทั้งน้องหมาน้องแมวเลยค่ะและเขาก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆผ่อนคลายทำให้น้องๆเนี่ยสบายตัวแล้วก็อารมณ์ดีกันมากเลยค่ะและเขาก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ลดปัญหาขนร่วงได้เยอะเลยค่ะซึ่งบอกเลยว่าไม่อันตรายแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างอีกด้วยค่ะได้มาแล้วถูกใจมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่คนเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวแบบเราควรมีติดบ้านกันไว้เลยนะคะ